สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family ครับ มีคนทำอาหารอยู่ข้างในครับ
อ้าว สวัสดีครับ <laughs> ของคุณถ่ายคลิปเหรอ
ครับ
โอ้ ไม่ถามเลยว่าพ่อทำอะไรกินอยู่
มาดูสิ
วันนี้ลุงพ่อเด่นจะทำเมนูไม่มีใครอยู่บ้านแม่ฝ้ายไม่อยู่ เหลือปองคุณกินข้าวหรือยัง
กินไป กินอาหารฟาสต์ฟู้ดไป
พ่อ
กินอาหารฟาสต์ฟู้ดไป
กินอาหารฟาสต์ฟู้ดไป
แหมเด็กอีสานเหนือเด็กเหนือเนี่ยกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเวอร์เวอร์วัง นิ่งๆหน่อยมือ
โอเค
ลุงเด่นจะทำเมนูผัดกะเพรา
โอ้
ไส้ไก่ นี่คือกะเพราบ้านๆที่หลังบ้านจะทานนี่เราไปเก็บไปเองนี่กะเพรา
เราเก็บเอง
นั่นนี่เป็นไส้ไก่ ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องครัวลุงเด่น Family จะเห็นตอนที่ลุงเด่นไปซื้อมาที่ เขาเรียกอะไร ตลาดนู้นมันเป็นไส้ไก่บ้านนี่สับมาแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่ กินคนเดียวจานเดียวพอ
จานเดียวพอ
ผัดกะเพราไส้ไก่บ้านใส่กระเทียมเยอะๆกินแล้วมันจะได้
กระเทียม
ลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ใส่พริกแห้ง
ไปแล้ว
ผัดกะเพราลุงเด่นนี่ใส่พริกแห้งนะครับนี่มืดๆหน่อย ใส่กะเพราพริกแห้งเราก็จะผัดกะเพรา ข้าวกำลังหุงร้อนๆเดี๋ยวผัดกะเพราดีกว่า ที่แรกว่าจะทำเป็นอ่อมนะอ่อมไส้ไก่ ใส่ผัก ผักชีลาวต้นหอมอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดไปคิดมากินผัดกะเพราดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวจุดแก๊สแป๊บหนึ่ง
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
หมูแฮมอ่ะโอเค รอแป๊บหนึ่งครับรอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่งกะเพรานะปองคุณ
ครับ
นี่
ไป
ใส่พริกใส่กระเทียมเยอะๆช่องครัวลุงเด่นชอบกระเทียมครับ
ชอบกระเทียม
เร่งไฟหน่อย พวกคุณดูนะวันหลังทราบว่าบอกอยากกินผัดกะเพรา ให้ปองคุณเนี่ย ทำให้กิน ทำเป็นไหมอย่างเงี้ย
น่าจะ
น่าจะ ตั้งน้ำมันร้อนๆใส่กระเทียมผัดจนกระเทียมกับพริกแห้งนี่มันหอมนะลุงเด่นใช้พริกแห้งนะครับไม่เหม็นเขียว ไส้ไก่บ้าน เห็นไหม
แตกเปาะๆเลย เสียงดังป๊อกแป๊ะๆเลย
ไส้ไก่บ้านนี่อร่อย แต่พอคุณคงกินไม่ได้มันเผ็ด
โอ้โห
ผัดเข้าไป
ส้มตำเผ็ดกว่า
นะ
ส้มตำเผ็ดกว่า
ใส่ซอสหอยครับจั่ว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 ใส่ซอสหอยลงไป โอ้พริกไทยพ่ออยู่ไหนเนาะซีอิ๊วขาวลงไป คนเลย ตัวคุณไปหาน้ำเปล่าให้พ่อขวดหนึ่ง
ครับ
เน้นกะเพราบ้านๆไส้ไก่บ้านนี่เขาจะมีความ เด้งดึงมีความกรุบกรอบนะครับเป็นกับข้าวได้เป็นกับแกล้มอร่อยนี่ผมจะราดข้าวเลย
นี่ครับหน้าตา
นะ เดี๋ยวก็เติมน้ำตาลทรายเติมผงนัว ผงนัวนิดหน่อยแบบบ้านๆนะพี่น้องอ่ะจวดๆก็ให้ เติมน้ำเปล่าเข้าไป หน่อยหนึ่ง คนเลย
โอ้โดนกระเทียมเข้าไปจะจาม จะจาม
หอมมันอีกครับนี่ นี่ครับ ไส้ไก่นะ ไส้ไก่บ้านนะครับเดี๋ยวราดข้าว
อืม
เพื่อให้ไก่มันสุกแป๊บนึง เดี๋ยวเติมอะไรเพิ่มน้ำตาลทรายชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ใส่นิดนึง
ทำไมเหลือน้อยจัง
ไงน้ำตาลนะ
เหลือโคตรน้อยเลย
ใส่นิดนึง
แต่นิดเดียว
หอมไหมป้าคุณ
หอมมาก
ระวังจามนะน่ะ
แล้วก็จะจามแล้วแหละ
ครับ ทำง่ายๆเลยผัดกะเพราครับผงนัวใส่ไปแล้วตามด้วย กระเพราบ้าน โรยไปเลย ผมก็คือเน้นกะเพราคือกะเพราครับกะเพราเป็นกะเพราไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นเยอะป้าคุณจำกันเนาะ ดู พอคุณหันหน้าหนีไปละ ผิด นี่ครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเราราดข้าวนะครับ ซอสหอยหน่อยซีอิ๊วขาวหน่อยนึงก็พอแล้วแค่นี้
เริ่มหอมขึ้น
นี่ เอาไหม ปิดแก๊สเลย
หอมมาก ถ้าใส่ซีอิ๊วเยอะๆผมยิ่งชอบ
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องพ่อเติมน้ำนิดนึง ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึงอ่ะ จริงๆถ้าจะให้อร่อยนะมีพริกน้ำปลาด้วยอร่อยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ของโปรดผมก็คือน้ำปลา
นี่ครับหน้าตาของ ผัดกะเพราไส้ไก่ครับแล้วราดข้าวนะมันจะกรุบกรุบกรอบๆครับเอาไข่ดาวไหมวันนี้
ทำไมมันไอ
เอาสักฟองก็ดีเนาะ นี่ครับเบื้องหลังของช่องครัวลุงเด่นครับก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับผัดกะเพราไส้ไก่หอมจนปองคุณจามแล้วจามอีกนี่ครับเดี๋ยว ทอดไข่ดาวสักฟองนะครับ ตั้งกระทะร้อนใส่น้ำมันไปนิดเดียว
ใส่น้ำมัน
นิดเดียว
นิดเดียว
ตอกตัวบ
เพียบ
โอ้ย ไข่มันร้อนแล้วเนี่ยแสดงว่าไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะโอ้ ไข่ไม่เป็นฟองเลยอะ <coughs> แสดงว่าไข่ซื้อมาเก็บเป็นอาทิตย์ละ แล้วเรา ไม่ work ครับไข่ดาว
ไม่ค่อยได้กินเยอะ
มันอากาศมันร้อนอ่ะเป็นอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้ไปเลยไข่โอ้
ไข่แดง
<coughs> เอาคนก็คนไปเลย <laughs> มันไม่ใช่ มันเป็นไข่ เสียแล้วเนี่ยไข่อย่างเงี้ยมันไม่เสียแต่กินได้อยู่แต่ว่าต้องรีบกินอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่ครับ นี่คือหน้าทัดไข่ง่ายๆครับกินง่ายๆทัดไข่เห็นไหม
ข้าวผัดทาร์ตไข่
อย่างเงี้ย ไข่หนึ่งฟอง นี่
อยากวันหลังอยากให้พ่อทำ KFC ให้
ทำอะไรนะ
KFC
โอ้ย พาไปกินดีกว่าเหอะ นี่ เอาได้อย่างนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องเอ้ยไปนักกินข้าวด้วยกันครับ พอคุณกินอะไรอ่ะ
เบอร์เกอร์
เด็กสมัยนี้อันนี้ข้าวกำลังหุงมาฮ้อนๆเลยวันนี้กินข้าวกับปอคุณสองคน ไปข้าวฮ้อนๆเลย
แม่ไม่อยู่
ยังไม่อยู่ ป้าเถอะ ผัดกะเพราไส้ไก่ไส้ไก่บ้านนะ น้ำลายแตกเลยน้ำลายไหลอยู่นะครับนี่ กะเพราไส้ไก่บ้าน
ที่จริงของโปรดผมก็คือกะเพรานี่แหละ
อร่อยเลยตอนนี้ ไข่เราก็แบบง่ายๆ
ผมพูดจริงนะของโปรดผมคือกะเพรา
พวกคุณชอบกินผัดกะเพราเหรอเวลาไปโรงเรียนชอบกินผัดกะเพราเหรอ นั่นเหรอตรง
ชอบเลยนะ แต่ไม่ค่อยมี
ทำไมอ่ะ
รู้
ไส้ไก่บ้านนี่หอมครับ อร่อย
ยายชอบทำให้กินก็เลยติดเลย
ยายชอบเนี่ยลูกกินยาย
แล้ว
ลำก่อนยายเนี่ย
ลำอยู่
ไปเห็นลูกที่ป่อ ผัดกะเพราต้องกินเลย
ก็พ่อไปยังไม่ได้สักที
อยากกินอย่างพวกนี้พอจะพัดให้กิน จะเอากะเพราเนื้อ กะเพราไก่ กะเพราหมู
เอากะเพราหมู
เอาหมู เฮ้ยอร่อย ลองชิมดูดิ ลองชิมเอาไหม คือ ใส่พริกแห้งแล้วมันหอมครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของไก่บ้านเนี่ย ถ้าไส้ไก่บ้านเนี่ยมันจะหอมมากอันนี้คือเป็นไส้ไก่บ้านนะครับ ซื้อมาจากตลาดสีเวียง ใส่ตู้เย็นไว้ฟิตไว้เพิ่งมาละลาย
ตลาดสีเวียงอยู่ไหน
ที่อำเภอเวียงชัย
ที่ไปตอนนั้น
ครับ ไปกับพ่อไปกับแม่ฝ้าย
อ๋อ ดูแล้วผมดูแล้ว
แจ่มมากเลย ลองผัดกะเพราใส่พริกแห้งดูครับ มันจะไม่เหม็นเขียวมันจะหอม
ผมชอบตอนที่แม่ขี่คันนั้นมากกว่า
คันไหน
คันสีเขียว
ปอคุณขี่เป็นไหมล่ะ
มาเป็น
ขี่ไม่ได้หรอกยังเด็กอยู่
เป็นแต่รถซาเล้ง เป็นแต่รถซาเล้ง
ใครสอนขับซาเล้ง
ยาย
ขับซาเล้งไปทำอะไรอ่ะ
บางครั้งยายจะไปทุ่งนาก็ขับไปให้ยาย
เวลายายไปสวนนะ อู้กระดูกเวลาอู้ในคลิปแบบ อู้ไทยผ่องอู้เมืองผ่องอู้อีสานผ่อง <laughs> อู้เมืองคุณกับอู้หัวเหลือง ล้ำก่อนนะ อันนี้มันมีอันน้อยๆกับคุณนี่ มันมีอันเล็กๆอันน้อยๆอยู่กลางนี่ไง
มา
จะกินก็ได้พอจะตัดเข้าเหอะ ก่อน ตอนปองคุณเป็นเด็กเนี่ยปองคุณชอบกิน ข้าวกับอะไร มองกล้องหน่อยแล้วปองคุณบอก
ข้าวกุ้งน้ำปลา
กินข้าวกับน้ำปลา ไปถึงกรุงเทพไปถึงพัทยานั่นแหละ นั่งรถไป
จำไม่ได้เลย
ตื่นมายายก็ถามยายทันก็ถาม เอาเข้าที่รถบอลุ เหม็นในรถพ่อนี่แบบโอ้ยเหม็นมาก
ตอนนั้นเราขี่รถอะไรไป
รถพี่แบ๊ก รถวีโก้สีดำอะ
อ๋อ
รถพี่แบ๊ก
รถพี่แบ็ค ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ตอนนั้นพ่อคุณก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็ยายสอนให้นอน ในอู่ พอนอนในอู่เสร็จเนี่ย ถ้าไม่นอนอู่ก็นอนไม่หลับก็ไม่หลับอีกต้องเอาเชือกอู่เนี่ยมัดกับ เบาะรถสี่ประตูรถกระบะสี่ประตู สายอู่อันหนึ่งอยู่หลัง เบาะพ่อ ได้อันหนึ่ง เบาะฝั่งนู้น ก็อยู่ในรถก็อย่างเงี้ย กว่าพอคุณจะหลับ
ถ้าตกบักเนี่ยนะ ถ้าไปไวๆแล้วตกบักปึ้ง
อะไรตกบักไม่เคยได้ยิน
บักที่มันเป็นนูนๆขึ้นอ่ะ ผมชอบเรียกอย่างนี้มันติดปาก
อย่างละตกบักคนเหนือห้องอย่างไง ห้องหลุมนะ ห้องมงนะ ตกมงมันก็ ตกบัก ถ้ามันตกอย่างก็ ตกหลุม หรือว่าเจอลูกระนาดแม่นก็
ใช่แล้ว
เจอลูกระนาด พอเจอลูกระนาดลูกก็ตกรถเหมือนกัน
<laughs> นอนอยู่ดีๆตก
นอนอยู่ดีตก กับเผาไก่นี่อร่อยครับ คือผมชอบกินไส้ไก่ไส้หวานหมูไส้ห้วน ไส้วัวอะไรเงี้ย แล้วมาผัดกะเพราอย่างนี้ มันอร่อยดี วันนี้ผัดได้ก็ถือว่าโอเคนะ กะเพรานี่ก็ไปกลบกลิ่น ได้กลิ่นกะเพราแบบบ้านๆใส่กะเพราเยอะๆเนี่ยผมชอบบางทีไปกินร้านอาหารบางที่ไปกินข้าวผัดเนี่ย กะเพราแบบมี 2-3 ใบเงี้ยโอ้มันทำไมเขาหวงกะเพราจังเลยอะไรเงี้ย
โคตรหัวแหง
ของเราทำเอง ใส่หนักๆใส่หนักๆกะเพราก็ไม่ได้ไปเก็บไกลอยู่ข้างรั้วบ้านยายทันนี่เต็มเลย
ได้เยอะ ผมไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกตไม่เห็นเลย
ตัวเองไม่ไปดู เมื่อกี้พ่อไม่ได้ชวนไปเก็บ เอาไฟฉายไปส่องไฟฉายยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงอยู่เนี่ยไหนอะ ไฟฉายอยู่นั่น
กะเพรากับใบอันนั้นอ่ะมันเหมือนกัน
ยังอันยังเหมือนกัน
ใบอะไรนะ ใบอะไรอย่างนะ
ใบหยังไม่โหระพาเหรอ
จำ ใช่ใช่ใช่
หรือใบแมงลัก
ใบโหระพา มันเป็นพี่น้องกันมันเลยเหมือนกัน
รู้ได้ไง หู้ได้จะได้อ่ะ
มันเหมือนกันเนาะ
งามฮะ กะเพราไก่กะเพรามดได้ ทำเทคนิคในการทำผัดกะเพราพวกนี้ อุณหภูมิของไฟต้องถึง นะครับความสำคัญอยู่ที่ความร้อน ถ้าสมมติเราผัดกะเพราเตาถ่านเนี่ยไฟเราอ่อนเนี่ย
โอ้ย
ไก่ก็จะฟื้นชีพ กะเพราเนื้อก็จะคืนชีพ มันไม่ต้องมันต้องแรงๆแล้วก็ให้มันสุกทีเดียวมันจะอร่อย
ไม่มีใครกินกล้วยเลยเหรอ
กินกันลูกกินก็ คือต้องไฟต้องถึงครับ
เริ่มกินละ
ทำอาหารทุกอย่างนี่คือ อร่อยไม่อร่อยมันบางอย่างอยู่ที่ไฟนะผักบุ้งไฟแดง กระเฉดไฟแดง ต้องแบบไฟร้อน
มีสองอย่างที่ผมชอบ
ลองไฟ อ่อนๆดูนะ ใช้เตาถ่านจริงแต่ไฟอ่อนๆผัดเนี่ยเหนียวเลยครับทีนี้
พ่อมีสองอย่างที่ผมชอบที่ยายทำให้
ยังไง
ข้าวผัดกับกะเพรา
ยายทำกะเพราอร่อยกัน
อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยจะพัดให้กินนะ
อยากลอง
ได้ชิมฝีมือพ่อแล้ว เดี๋ยวไปตักข้าวให้พ่อช้อนหนึ่งได้ไหม
ร้านหนึ่งเหรอ
อร่อยอยู่
จะทำอีกเหรอ
ไม่ทำก็จะได้กลับเนี่ย
กินเล่น
ข้าวมาให้เหลือมันแต่เม็ดเดียวเดี๋ยวขอเพิ่มข้าวหน่อยอร่อยจริงครับวันนี้
ไม่เหลือเม็ดเดียวแล้วเนี่ย
ก็จะ กินให้หมดอย่าให้มันเหลือ
มันผมเลยชอบกินให้หมดไม่เหลือ บางครั้งได้หิวมากๆ
ปิดเทอมเนี่ยประคุณค่าใช้จ่ายสูงมาก ก็กักตุนอาหารไว้ให้ปอคุณวันนี้ปอคุณกินวันเดียวนี่ วันนี้เปิดตู้เย็นกี่ครั้งพ่อถามก่อน
ไม่ได้นับ
<laughs> ไม่ได้น้ำเอาไป
นับไม่ถ้วน
นะเอาไปตักข้าวพ่อ มันมีช้อนขาวๆอยู่บนนั่นน่ะตักข้าวสวยมาครึ่งทัพพี
นึกว่าเอาช้อนหนึ่ง
โอ้ อร่อยครับแซ่บหลายใช้ลูกหน่อยนานๆจะได้
ครึ่งนาทีเลย
ครึ่งทัพพีพอ ว่าเหลือกับเหลือไม่เยอะแต่ว่าอร่อยดีสุดนี่นะครับ ก็ เป็นเบื้องหลังช่องครัวลุงเด่น Family นะครับเป็นเบื้องหลังของการอยู่บ้านของช่องลุงเด่นเนาะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้จริงๆครับกะว่าปิดเทอม จะพาครอบครัวไปนั่นไปนี่ก็คือทุกอย่างแผนทุกอย่างนี่ จบหมดนะครับ ครับ
มันเปิดยังไงจำไม่ได้
อ๋อ เปิดนี่ก็กดมันก็เปิดลูกนะ
กดตรงไหน
กดตรงนั้นแหละไปกดดูเลย
ที่มันอยู่บน
อันที่อยู่ข้างล่างน่ะ ไม่ต้องปิดประตูไปเปิดแล้วนี่พ่อจะบอกให้ไปเดินไป กดลง นั่นไง เด็กบ้านนอกเราก็ กินอะไรนู้นกินขนมปังกินชอบกินของในร้านสะดวกซื้อเนาะที่จริงผมก็ไม่อยากจะให้กินบ่อยหรอกแต่ว่า แม่เขาก็ไปซื้อมาตุนไว้หน่อยบางที ไม่มีเวลาทำอะไรก็เขาอยากกินก็เขาก็ไปเปิดไปเว็บเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีตู้ฟิตตู้อะไรก็นี่ไปแต่ว่า นานๆเขาก็จะกินแต่วันนี้มันหยุดชวนเพื่อนมาเที่ยวเมื่อเช้านี่เปิดไม่รู้กี่รอบ เอาวันนี้พอคุณกินน่าจะไม่โดดกว่าโอ้แต่ว่ากินเก่งนะพอคุณนี่ เวลาอุ้มนี่ถ้าเป็น แน่นแน่นมาก
พอไหม
โอ้ยพอดูลูกรักพ่อมาก เอากินหมดเลยนะพ่อจะกินหมดเลยนะลูกจะชิมไหม นั่งลงนั่งลง ข้าวร้อนๆเลย ข้าวนี้ร้อนๆเลย
ทำไมแม่กลับมาช้ากว่าปกติ
อุ้ย พ่อสั่งให้ซื้อของให้เลย
ซื้ออะไร
หลายอย่างเลย กล้วยก็หวีใหญ่ๆอันนี้มันกล้วยที่ ป้า
นาฬิกาเราไปเลข2020แล้ว
สองทุ่มยี่สิบนาที
2020
เดี๋ยวลองโทรเดี๋ยวสักพักลองโทรหาแม่ดูสองทุ่มกว่า
เรามากลับมา ไปจริงแม่ให้ผมนอน2 ทุ่มนะตอนไปโรงเรียน
ตอนบางนั้นคุณนอนสองทุ่มเนาะ
แต่มาถึง2 ทุ่มทุกวันอะ3-4 ทุ่มอะ
ถ้าคนอื่นผัดให้จะบอกว่าอร่อยอร่อยเนี่ยนี่ผัดเอง
วันนั้นนอนเท่าไหร่นะเที่ยงคืนใช่ไหม
วันไหนอะลูก
วันดีเขานอน เธอนอนด้วยกันนะ
ถ้าปิดเทอมก็ให้นอนดึกได้แต่ถ้าวันไปโรงเรียนลูกก็ต้องนอนเช้าหน่อย
วัน ไปแล้ว
มันก็
ขนาดโรงเรียนอยู่ใกล้ยังไปบ่ทัน ลูกเคยไปก่อนที่ครูจะมา แล้วก็ไปแวะเซเว่นซื้อ ของกิน
สรุปว่าสอบไปตีต่อใดนี่
ถ้าหูบอกแล้ว
โรงเรียนพวกคุณเขาจะไม่บอกเกรดเฉลี่ยเหรอ
ยัง
พ่อรอฟังอยู่น่ะ
ผมก็รอผมตื่นเต้น
บอกคุณเนี่ยข้าวมาให้เหลือสักเม็ดเลยนะ
จะตรวจสอบว่าเหลือไหม
กว่าเขาจะทำนากว่าเขากินข้าวได้เนี่ย
แล้วขอความนิดนึง
ไม่จะไม่ให้พ่อเหลือสักเม็ดเลยเหรอ
ถ้าเขาบอกว่าเหลือสักเม็ด
ไม่เหลือสักเม็ดเลยนี่ โอ้ยแค่นี้ให้กินอีกเหรอ
เป็นผมเนี่ยฟุบฟุบรวมเอ้ยเจ็บ
อะไรฟูฟู
ผมเอาช้อนมาให้มันรวมกันให้มันเหลือนิดเดียว
โอ้ แซ่บหลายอันนี้ก็อยู่กับปองคุณสองคนครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆกินกล้วยไหม
มาอิ่ม
เดี๋ยวพ่อจะไปย่างในเตาไอ้นั่นแหละ ปิ้งกล้วยกินนะครับก็ขอบคุณ FC ครับในช่องครัวลุงเด่น Family นะอุ้ย ประตูเปิดแล้วมั้งได้ยินเสียงประตูเหมือนประตูเปิด
ทำไมพ่อหูดีจังผมไม่ได้ยิน
เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนได้ยินเสียงแบบดังปื๊ดอย่างเงี้ยประตูรีโมท งั้นไปแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอะไร
สมัยก่อน ที่เรายังอยู่บ้านเราพ่อชอบปิ้งกล้วยกินใช่ไหม
ปิ้งกล้วยกินอ่ะใช่ พ่อชอบปิ้งกล้วย
จำได้
อ่ะปอคุณปิดคลิปให้พ่อหน่อย
อะไรนะ
ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
อ๋ออย่าลืมกดไลค์
พูด มองกล้องหน่อย
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวลุงเด่น Family ได้แล้วครับ
ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปได้ยัง
ไปแล้ว
ไอ้นั่นเดี๋ยวพ่อจะไปปิ้งกล้วยในไอ้ หม้อ
มันทอดไร้น้ำมัน
ทอดไร้น้ำมันเนี่ย แต่เอากล้วยปิ้งมันเหลืองงามครับ ไปแล้วนะครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย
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 ปองคุณชื่อเล่นชื่ออะไร
ปองคง
เหยิน
ชื่อเยอะ